สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนแล้วนะคะอ้าย
ครับผมอ่า
ค่ะ ก็จะล่วงเลยเดือนเมษายนแล้ว ก็ปีใหม่ไทยก็เพิ่งผ่านพ้นไปนะ
อืม
เมษายนก็อากาศจะค่อนข้างร้อนแต่ความจริงเดี๋ยวนี้ทุกวันโลกมันแปรปรวนนะคะอืม
อ่ายิ่งปัจจุบันที่เราบอกว่าอะไรนะฮะโลกร้อนขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ใจมนุษย์ต้องยิ่งต้องทำให้เย็นลงนะฮะผมว่ามีคำกล่าวหลายท่านคงจำได้นะฮะโลกเย็นได้ด้วยธรรมะใช่ไหมแสดงว่าใจเราก็จะเย็นได้เมื่อเรามีธรรมในใจนะฮะช่วยกันประคับประคองธรรมให้อยู่ในใจนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าแม่ไม่มีประกาศอะไรนะเช้าวันนี้นะครับ
อย่าประกาศเลยค่ะ <laughs> เรียกว่าประชาสัมพันธ์ดีกว่าไหมคะ
เอาประชาสัมพันธ์นะอะไรขอไปที่ธรรมบทนะเราจะได้ไป
นี่พูดอย่างกับพิธีกรงานวัดเลยนะ
อะไรล่ะ
จะจะประกาศอะไรไหม
ก็ไอ้ไอ้มาไอ้โตโตมาจากงานวัดอะแม่ม <laughs> บ้านนอกอะทำไงอะเราจะได้ประกาศนะฮะสำหรับอยู่บ้านนอกเอาละขอมาที่ธรรมบทนะครับ
ค่ะ
ธรรมบทเราอยู่ในหมวดของภิกษุครับวันนี้บอกว่าเมื่อไม่มีปัญญาก็ไม่มีความเพ่งพินิจ เมื่อไม่มีความเพ่งพินิจ ก็ไม่มีปัญญา ผู้ใดมีทั้งความเพ่งพินิจและปัญญา ผู้นั้นนับว่าอยู่ใกล้นิพพานนี่ หมายความว่าเพ่งพินิจก็คืออะไรล่ะครับรู้จักคิดใคร่ครวญ
อืมโยนิโสมนสิการไหมฮะ
อ่า นั่นแหละครับเอามาคิดใคร่ครวญทั้งหมดนะฮะเราจะเอาอะไรก็ตามนะฮะปัญญาคือความรู้นะความรู้ก็เกิดจากการเพ่งพินิจเพ่งพินิจทำให้เกิดความรู้ต่อเนื่องเป็นเหตุปัจจัยกันตลอดนะฮะและก็ถ้าเรามีทั้งสองเกื้อหนุนกันเนี่ย
นะ ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าอยู่ใกล้นิพพานละผมขอยกตัวอย่างอันหนึ่งคำพูดคงจื้อบอกว่าถ้าเรียนแล้วไม่คิดเสียเวลา
ใช่
ไม่มีประโยชน์นะฮะ
ค่ะค่ะคือพอคิดเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องลงมือทำ
อ่าครับ
นะเพราะคิดอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันไม่เห็นผล
ครับ
โดยเป็นรูปธรรมนะคะ
อ่า
แล้วก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณพัฒน์อิทธิ์
ครับ
จินวุฒิเนี่ยนะคะวันนี้ก็พูดคุยกับเราเป็นวันสุดท้ายแล้ว
อืม
เรื่องราวชีวิตของเขาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่า เริ่มต้นเนี่ยที่จริงอ่ะ เรื่องของศาสนาอาจจะไม่สนใจแต่ว่าด้วยความเป็นนักเลงเนี่ยจะสนใจเรื่องของ
อืม
พระเครื่องอิทธิฤทธิ์ตีรันฟันแทงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่วันหนึ่งเนี่ยได้เห็นว่า
อืม
ฤทธิ์อย่างเดียวไม่พอนะเออต้องมีธรรมด้วย
อืม อืม ครับ
แล้วก็โชคดีด้วยนะคะที่ได้มาเจอพระอาจารย์ดีนะคะพระอาจารย์นวลจันทร์
อืม อืม
ก็ได้รับธรรมะเต็มๆแล้วก็นำธรรมะเนี่ยมา
ครับ
เผยแผ่นะคะ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวกันต่อว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาเป็นดำหรือเป็นขาวเออ
ตามไปดู
คำตอบนี้ใช่หรือเปล่าลองดูว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะคะ
หรือว่าดำยิ่งกว่าเดิม <laughs> นะ
<laughs> อ่ะไปฟังเลยค่ะ
ก็เปิดไปผมก็ไปดูผับของผมทุกคืนแต่ผมก็กินเหล้าน้อยละช่วงนั้นเริ่มเบา
ครับ
เพราะว่ามันก็เริ่มแย่ไง
อ่า
กินเหล้ามาติดติดกันเนี่ยผมเมื่อก่อนเนี่ยกินเหล้าเยอะมากครับ
ครับ
วันหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีขวดหนึ่งอ่ะคนเดียวเนี่ยนะ
อืม อืม
ครับผม
อืม
สูบบุหรี่ก็ไปเที่ยวเทคทีก็ต้องสองซอง
อืม
ครับผม
ครับ
ประมาณนี้
ฮะ
ก็ไปทำไปได้สักพักนึงเนี่ยปรากฏเจ๊งครับก็เลยสงสัยทำอย่างนี้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
อ่าฮะอืม
นะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็กำลังจะแต่งงานทีนี้พระอาจารย์เขาก็โทรบอกพี่ชายว่าเนี่ยพระอาจารย์เรียนอย่างนี้บอกบอกอย่างนี้ให้ชวนไปปฏิบัติธรรม
อืม
ผมก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผม
อืม
ไม่ค่อยจะถูกกับผมไง
อ่า
อืม
เพราะผมหนึ่งนั่งสมาธิไม่ได้
ครับ
พี่เคยเป็นไหมฮะนั่งสมาธิแล้วมันฟุ้งซ่านไปหมดอะ
อืม
อืม
แค่หลับตาเฉยๆเนี่ยยังยังฟุ้งเลย
ก็ขึ้นมาละอ่า
ครับ
ครับคือมันไม่นิ่งไงเราคิดว่าการปฏิบัติธรรมมันต้องนิ่งไง
ฮะ
คือตอนนั้น คือจิตมันคิดยังไงว่าเราเคยแบบว่าต่อต้านการปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะแล้วอยู่พอพี่ชายมาชวนเจอพระ
ครับ
อืม
อาจารย์ก็ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถึงถึงไปปฏิบัติธรรม
ครับ คือ อยากจะทำให้มันสมบูรณ์ คือ ในเมื่อพี่ชายเขาขอร้อง
ค่ะ
เออไปปฏิบัติธรรมก็น่าจะดีเพราะลองอะไรมาหลายอย่างในชีวิตแล้ว
อืม อืม
อ่า
ไอ้ลองที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยลองมาเยอะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
ไอ้ลองที่ดีนี่ยังไม่เคย
อืม
อ่า
แค่เจ็ดวันเองผมก็เลยคิดว่าเอ้าลองดูไปกับแฟนครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเห็นว่ามันกำลังจะแต่งงานก็อยากจะว่าเออลองดูซิเผื่อจะ
ครับ
อืม
นำสิ่งที่ดีมา
อืม
อืม
ในชีวิตคู่
อ่า
อืม
ระหว่างคอร์สพระอาจารย์ก็
ไอ้นุ่งขาวห่มขาวไหม
เออ นุ่งครับนุ่ง
ที่เราเกลียดเนี่ยนะ
อืม
ครับผม
อืม
ก็ใส่ก็ไม่เห็นเป็นไร
อืม
<laughs> แต่มันเกลียดไปซะอย่างนั้นอะตอนนั้นอะแต่ตอนที่มันใส่เองก็ไม่เห็นมีอะไร
อืมอืมอืม
อ๋อนึกว่าแบบว่าพอให้ใส่อย่างนี้รู้สึกแบบแหมเราเคยแบบคิดว่าไม่ชอบอะแล้ววันหนึ่งเราต้องมาใส่อย่างนี้แล้วเรารู้สึกแบบว่า
อืมอืมอืม
เปลี่ยนได้ไหมไม่ชอบอะไรอย่างนี้ก็ไม่มี
อืม
ไม่มีครับคือยังลึกๆมันใจมันยอมรับพระอาจารย์
อืม
เสือเนี่ยพอเวลามันยอมเสือด้วยกันเนี่ยมัน
อืมอืมอืม
มันต้องเป็นเสือที่มันเก่งกว่า
อืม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 
อ่า พอยอมแล้วก็ก็ยอมเลย
ถ้ายอมรับเนี่ยมันจะซีโรล่าไปไง
ค่ะ
พระอาจารย์ก็เหมือนกับพวกเราอ่ะคือผมก็เหมือนกับว่าเป็นหัวหน้าพวกผมอ่ะ
อืม อืม
ค่ะ
พระอาจารย์ให้ทำอะไรก็ทำอ่ะ
อ่า
อืม
ให้ใจอ่ะคือเรียกว่าให้ใจ
ค่ะ เออ ค่ะ
อืม
ครับผม
ครับเจ็ดวัน
อืม
เจ็ดวันครับผม
ไปอยู่ได้เจ็ดวัน ฮะ
มีอะไรสงสัยพระอาจารย์บ้างไหม
พระอาจารย์บอกอะไรผมก็ทำอย่างนั้น
ฮะ
แต่ผมบอกว่าผมถามพระอาจารย์ผมนั่งสมาธิหลับตาทีไรผมผมฟุ้งซ่านหมดเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ไม่นิ่งเลยพระอาจารย์บอกลืมตาผมบอกเฮ้ยนั่งสมาธิลืมตาได้เหรอ
อ่าฮะ
แล้วต้องซ้ายทับขวาถ้าเปิดผมขวาทับซ้ายได้ไหมครับพระอาจารย์จะบอกได้ทับขัดสมาธิผมไม่นั่งขัดสมาธิอย่างคนทั่วไปอ่ะ
อืม อืม
อ่า
ผมจะขัดอย่างอื่นได้ไหมบอกได้ได้หมดอ่ะขออย่าง
อ่า อ่า
อืม
เดียวคือให้มี ให้มีสติระลึกรู้รู้สึกตัวเข้าไว้
จิตนิ่งเออฮะ ครับอืม
ค่ะ
ครับผมผมก็เลยเออก็ลองทำดู
อ่า
ผมเนี่ยจากนั่งสมาธิห้านาทีผมก็นั่งไม่ได้
เออ
ผมนั่งได้ประมาณเกือบชั่วโมงเลย
ครับ
ครับ
อืม
และครั้งเดียวด้วยเปลี่ยนชีวิตเลยหนึ่งชั่วโมง
อืม ฮะ
พอออกมาเปลี่ยนไหมหรือความคิดอะไรต่าง
เจ็ดวันนี้เปลี่ยนชีวิตผม ทันทีครับทันทีด้วยธรรมะของพระเจ้านะต้องที่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
ๆอืม
อืม
ปลดทุกข์ได้เดี๋ยวนี้เลย
ครับ
ฮะ
ค่ะ
อ่า
ถ้ายังปลดไม่ได้แสดงว่ายังไม่ถึงยังไม่เข้าใจ
อ่า ยังไม่ใช่ของแท้
ยังไม่ใช่
อืม
เออ
ครับมันต้องทำลายเดี๋ยวนั้นเลยความทุกข์เนี่ย
เออ
เออ
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นความทุกข์แบบหยาบๆก่อนอย่างเช่น กินเหล้าสูบบุหรี่เรื่องผู้หญิง
อ่า อืม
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 อย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็อารมณ์ที่มันร้อนๆเนี่ยมันยังคลายมันคลายได้ไปหลายส่วนนะ
อืม ครับ
ค่ะ
จากของผมเนี่ยเมื่อคนทั่วไปสิบส่วนใช่ไหมเรื่องอารมณ์ร้อนเนี่ยของผมเนี่ยประมาณร้อยส่วนนะ
อืม
คือผม
อืม
แค่มองหน้าผมทำตาของขวางก็คุณก็อาจจะมีสิทธิ์ล่วงไปอยู่ในพื้นได้
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
คือผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่บังเอิญเราเราสองคนนี่ไม่เคย
ค่ะ อ่ะ เรามองกัน
เราไม่เคยเราไม่เคยอะไรล่ะอารมณ์ร้อนนะฮะเราเป็นคนที่มีธรรมะมาตลอดนะฮะ
ครับผม ครับคือผมไม่เคยสัมผัสไงครับพี่ผมก็เลยจะแบบไม่เข้าใจอ่ะ
อ่าฮะฮะ ครับ เมื่อก่อนนี้เราก็ไม่เคยอารมณ์ร้อน
ครับ
ไม่เชื่อถามทีมงานดีกว่า
ด่าเลย อ่าอ่ะแล้วไงต่อ
เออฮะ
ครับประมาณนี้ครับก็ลดลดลงไปได้คือมัน
อืม
เออ
ไม่ใช่ว่าโหไม่โกรธเลย
อืม
อืม
กูเป็นคนดีแล้ว
อืมอืม
เออ
กูเจ๋งแล้ว
อ่า
ผมจะไม่เสแสร้งอย่างนั้นนะ
อ่า
ครับ
หลอกตัวเองไม่เป็น
เรียกว่าอะไรที่มันมันหยาบหยาบนี่อันนี้เราเราแก้ไขได้เลย
เออ
อย่างเช่นกินเหล้าเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ถามคนใกล้ชิดผมได้
ครับ อืม
สูบบุหรี่กินเหล้าไม่เคยเจอ
อืม
อืม
ขนาดมีมาวางให้ขวดให้ถือขวดเหล้าผมยังไม่ค่อยอยากจะถือเลย
อืม อืมอืม
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ไปกระแดะนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่อยากสนับสนุนให้ใครให้ใครดื่ม
เออฮะทั้งทั้งนี้เราก็มีปัญญาซื้อกิน
เออ
ใช่ครับ
เหมือนเดิม
คือ
อืม
มันจะเห็นเนี่ยกินเหล้าเมายามันเห็นเลยว่ามันไม่มีประโยชน์
ครับ
แล้วจิตใจมันยอมรับว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะ มันสุดท้ายมันก็ไม่เอาเองไงออกมาเจอ
อืม อืม
อืม
เหล้าคนอื่นกินเหล้ากันไปกับเพื่อนนะเพื่อนกินเหล้าทุกคน
อืม
อืม
แต่ผมก็เฉยๆไงผมก็ไม่ได้รู้สึกแอนตี้เขาด้วยที่เขากิน
อืม
อืม
เหล้า
อืมอืมอืม
ไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเองดีกว่าเขาหรือว่าประเสริฐ
อืม
ครับ
กว่าเขา
อืม
ก็กูไม่กินน่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
อืมอืม
ก็จบอยู่แค่นี้
ครับ
บ้าง
อ่า
แล้วบวชละบวชเมื่อไหร่
บวชเมื่อพรรษาห้าสิบสามครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับผม
หลังจาก คือหลังจากที่ที่เข้าคอร์ส
อืม
ครับหลังจากเข้าคอร์สเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะครับคือคุณพ่อก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะ
ค่ะ
เราก็ตอนนั้นเนี่ยที่พระอาจารย์มาที่บ้านเนี่ยคุณพ่อมาดูดูท่านไม่เข้ามากราบ
อืม
แล้วพระอาจารย์มาสอนเรื่องอะไรก็ไม่รู้พูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับท่านก็ไม่ได้มาฟังด้วย
อืม อืม
ไม่มากราบแต่ว่าพอพอพอเห็นว่าเออกลับไปแล้วผมเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
อืม
มีความสงบร่มเย็นสวดมนต์ นั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเงี้ยที่บ้านที่บ้านก็มีห้องพระครับก็สวดมนต์ทำวัดทุกวัน
อืม อืม ครับ ครับ อืม
คุณพ่อก็เลยเห็นว่าเอ้ยมันเปลี่ยนได้จริงๆ
อืม
ก็เริ่มศรัทธา ผมก็เลยบอกว่าเออเนี่ยผมอยากให้คนพิษณุโลกเนี่ย ได้สัมผัสธรรมะได้อย่างนี้จังถ้าสังคมเราได้อย่างเงี้ย แค่ไม่ต้องเป็นคนดีหรอกแค่ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยมันจะตัดปัญหาไปได้เยอะ
อืม
อืม
มันหลายเรื่องไงที่อยู่ในอยู่ในเธคผับคลับบาร์ผมเห็นมาเยอะไง
ครับ ครับ
อืม
ยิงกันฆ่ากัน
อืม
มองผู้หญิงแล้วต่อยกันแย่งผู้หญิงกันเนี่ยเห็นกันเยอะไง
อืม
ค่ะ
ก็เลยปรึกษาคุณพ่อว่าจะเชิญพระอาจารย์มาแสดงธรรมที่พิษณุโลกจัดคอร์สเพียงแค่รู้อย่างที่ผมเคยเข้า
อืม อืม
อืม
อืม
พ่อได้เลยลูกพ่อก็เลยบริจาคที่มาห้าไร่
อืม
ทำสถานปฏิบัติธรรม
อืม
ชื่อบ้านธรรมทานครับผม
อืม อืม
แล้วก็ช่วยงานพระอาจารย์พระอาจารย์ไปสอนที่ไหนคอร์สไหนเนี่ยเรา
อืม
เห็นคุณมากเลยว่าถ้าไม่ได้มีครูบาอาจารย์มาสั่งสอนเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันคงไปอีกเยอะ
กรณีของคุณอิฐเนี่ยนะ
อืม
ต่อให้จบปริญญาเอกศาสตราจารย์อะไรกันนะถ้าไม่มีทางธรรมเนี่ยมันไม่ได้ตัวที่บอกว่าให้มีความสุขเจ็ดวันกับปริญญาที่คุณได้จากต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
มันวัดกันไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่
คุณจบจากต่างประเทศมาใช่ไหม
อืม
ครับ
คนเราคิดว่าคนจบต่างประเทศไหมมันจะเท่กว่าคนในประเทศใช่ไหม
ครับ
ในที่สุดแล้วคุณ
จบจากวัดเนี่ยนะ
เออแล้วจบไปไปแค่ไปอยู่วัด
เออ
แล้วผมจบจากบางขวาง
นะเจ็ด
University ด้วย
เออนะฮะ
อีกสี่ปี
เจ็ดวันน่ะ เจ็ดวันถ้าเจ็ดวันถ้าได้ธรรมะที่แท้จริงที่ถูกต้องเนี่ยนะ
ค่ะ
และมีผู้นำที่ดีเนี่ย
ค่ะ
มันยิ่งกว่าปริญญาเอกนะ นะครับผมคิดว่า
มัน มันเป็น ที่เรียกว่าสิ่งที่ดีที่สุดใน
ครับ
ในสังสารวัฏเลย
นะ
เจ็ดวันนี้
อืม
นั่นน่ะสิ
ครับ
อ่าแต่อารมณ์ที่เคยเป็นน่ะวูบวูบที่แบบอารมณ์ยังมีอยู่ไหม
เรื่อยๆมียังมี
ค่ะ
ยังมีครับ
ยังมีและทำกำกับยังไง
แค่รู้ครับของผมนี่ใช้คำว่าเพียงแค่รู้ของพระอาจารย์มากำกับ
อืม
เมื่อไหร่ที่โกรธหลุดไปแล้วสมมุติด่าแฟนอย่างเงี้ย
อืม
ด่าคนอื่นอย่างเงี้ย
อืม
พอด่าไปความจริงเราเตรียมชุดประโยคเนี่ยหนึ่งวินาทีเนี่ยมันสามารถจัดชุดประโยคที่มาด่าคนได้เยอะฮะ
อืม
มันอาจจะออกไปแค่ชุดสองชุด
อืม
ซัดไปแค่สองสามฝ่ามือแทนที่จะปล่อยไปสามสิบกระบวนท่าอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
อืม
มันก็จบอยู่ที่สองสามกระบวนท่า
ค่ะ
อืม
มันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ
เออ
ต่อไปต่อไปอย่างระดับเดี๋ยวนี้ฮะมันจะเห็นแต่สิ่งที่มันเหมือนกับเราเดินไปซัดเขาอะเห็นแค่ภาพปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะไม่ออกมาทางทางกายกรรมหรือว่าวจีกรรมไง
อืม อืม
ค่ะ
อืม
มันจะไม่ออกทางปากและทางมือแล้ว
อืมอืม
ไม่ออกแต่มันยังมีมโนอยู่
อืม อืม
อ่า
ใช่มันยังมีความคิดอยู่บ้าง
อืม ปุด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 เดียวนะ
แต่มันแค่เนี้ย
อ่า
แล้วมันก็หายเพราะเทคนิคที่พระอาจารย์แนะนำคือไม่ต้องทำอะไร
อืม
ข้างในนะไม่ต้องทำอะไร
ครับ
เพียงแค่รู้เพียงแค่รู้เนี่ยพระอาจารย์ถามว่ากล้าพอไหม ที่จะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ใช่เฉพาะภายนอกนะ
อืม อืม
ภายในคุณอยู่เฉยเป็นไหม
อ
อื
ื
ม
ม
กล้าพอไหม
อืม
แล้วใช้คำว่ากล้ากับเสืออย่างผมเนี่ย ผม
อืม
รับไม่ได้หรอกผมต้องรับคำท้าทันที
อืมอืมอืม
อืม
คุณกล้าท้าผมก็กล้าทำ
แต่แต่ แต่เฉยๆพระอาจารย์คงหมายถึงว่าเราจะจิตที่เป็นภาวะปกติอ่ะใช่ไหมเพราะว่าถ้าโกรธอารมณ์อะไรเงี้ยมันจะไม่ไม่ปกติถูกไหมมันจะไหวติงใช่ไหมแต่ว่าพระอาจารย์หมายว่าอยู่เฉยๆคือคุณนิ่งอยู่ได้ไหม
อ่า อ่า ใช่
สงบอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยนะ
เออเหมือนอุเบกขาไหม
มันคือความตั้งมั่นของจิต
ความ
เออ
อืม
ที่จะตั้งมั่นพอที่จะไปรับรู้
อืม
ดูความเป็นจริงของอารมณ์ต่างๆครับ
อืมเป็นเป็นเป็นผู้ดูอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม
ครับผมเป็นผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นอะไรแล้ว
อืม
อืม
แต่คำจะเรียกครับแต่
เออฮะ
อ่า
ความจริงแล้วก็แค่ว่ารู้สึกแค่นั้นเองว่า
ฮะฮะ ฮะฮะ
เออ
โกรธแล้วนะ แค่นั้นเอง
อ่าแต่เราเรา
มีตัวยั้งมีตัวยั้ง
ไม่คือเราส่วนใหญ่
ไม่ต้องยั้ง
อืม
ไม่ต้องยั้ง
เนี่ยต้องยั้ง
ไม่ไปควบคุม
อ่า
อ่าฮะ
ไม่ไปทำอะไรทั้งนั้น
แต่ให้รู้ให้
ไอ
แค่รู้
รู้อ๋อให้รู้
นะ
อืม
อืมอืม
ไม่เคยไปยั้งไม่เคยไปกดดัน
อืมอืม
อ่า
ผมนี่ไม่เคยกดดันตัวเอง
อืม
อ่
อะ
อืมอืม
า
มีแต่กดดันคนอื่น
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นคนอื่นต้องเรียนรู้วิชานี้โดยเฉพาะ
อืม
ถูกครับ
ภรรยา
ถูกครับ
ใช่ไหมภรรยาต้องมีวิชานี้ด้วย
อ่าฮะ
ยังไม่เคล็ดยังไม่บรรลุเคล็ดวิชานี้อยู่กับผมยากครับ
อ่าฮะ อ่าฮะเออ
แสดงว่าภรรยาก็บรรลุเคล็ดลับนี้แล้วเช่นเดียวกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ยัง
อ๋อยัง
ยัง
ยังอยู่ในช่วงการฝึกอยู่
อ่ายังฝึกอยู่อืม
คือ ค่ะ นี่คืออาจารย์ทั้งนั้นคืออาจารย์อ่า
อืม
ภรรยาก็เป็นอาจารย์ครับคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นอาจารย์ครับ
ต่างคนต่างเป็นอาจารย์กันและกันใช่ไหมคะ
อืมพูดเหมือนพูดเหมือนวัชรยาน
คำสอน
ค่ะ
อ๋อ
เปรี้ยง
เพื่อนอืม
ครับ
หยุดไม่ต้องไปทำอะไรเ
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
อืม
ออ
อ๋อ
อืม
ลงทีเดียวเลยสายฟ้าเคยเห็นสาย
ค่ะ
ครับ
ฟ้าผ่าไหม
ครับ
วัชรยานบอกเวลาเงี้ย กิเลสโลภะโทสะโมหะเกิดเนี่ย
ค่ะ
ต้องปริ้ง
ครับ
อ่า
น่า
อ๋อ
เนอะเขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่เคยทำได้หรอก
นะ เออ
ครับ
<laughs> กว่าจะเปรี้ยงมาตัวเองไหม้ไปก่อน
<laughs> เราก็เป็น
<laughs>
ใช้จริตมาทางนี้พอดีเจอพระอาจารย์
เออ
ครับ
แนะนำไม่ถูกถูกจริตเราเลยเข้าใจเลย
ชอบเถื่อนเถื่อนโหดๆอย่างเงี้ยครับแบบ
เออนะ
เออ
ไม่ต้องไป อะไรมากมายอย่างเช่นเ
อื ม
อืม
ดินจงกรมเจ็ดระดับอะไรอย่างเงี้ยผมทำไม่ได้นะแ
อืม
ค่ะ
อืม
ต่ตอนนี้ ทำได้ใครบอกให้ทำอะไรทำได้
อ่า ครับ
นะเพราะสาระสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ท่านั่ง
อ๋อ อ่า
ครับอืม
ว่าคุณจะเป๊ะหลัง
อ่า
อ่า
ตรงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะอ่าฮะ
ค่ะ
หรือว่าคุณต้องยกเท้าช้าๆใส่ชุดขาวจั๊ว
ครับอืม
อ่า
มันไม่ใช่อยู่สาระมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
ครับอืมอืม
มันอยู่ตรงนี้แล้วนะ
มันอยู่ข้างในนี้ไง
อ่าข้างในนี้แล้วนะคะ
ครับ ฮะฮะ
ที่ที่บอกว่าเออ ตอนนี้ก็ยังกลับเข้าไปในคุกบ้าง
ก็ไปพอพอดีพระอาจารย์มีคอร์สสอนในเรือนจำครับผม
ค่ะ
อ่าตอนนี้ที่
อืม
คือกลับไปในคุกบ้างนี่ไม่ใช่ไปทำความผิดอะไรนะ
เพิ่งผ่านมาเนี่ย อ๋อ
อืมอ๋อเหรออ่าฮะ
ไปแบ่งปันประสบการณ์ครับไป
อ่า
เออ
ยืนยันเพราะว่าถ้าไม่มีใครไปยืนยันให้เขาฟังเนี่ย
อืม
ว่าความจริงแล้วธรรมะของพระเจ้าเนี่ย ช่วยคนให้พ้นจากความทุกข์ได้เดี๋ยวนั้นเลยเนี่ย
อืม อืม
การไปการไปเข้าไป
อืม
เผยแผ่ธรรมะแนะนำตรงนี้เนี่ยนะคะประสบการณ์ของเราเนี่ย เป็นเพราะว่าคอร์สนี้เป็นของพระอาจารย์อยู่แล้วเราเข้าไปช่วยหรือว่าเราคิดขึ้นมาเองว่าอยากจะไป แชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้กับคนที่อยู่ในคุกค่ะ
ความจริงคิดมาตลอดครับหลังจากที่ได้งั้นแต่ว่ามันยังไม่มีช่องทางที่จะไปได้เพื่อมี
อืม ค่ะ
อืม
ลูกศิษย์ของพระอาจารย์คนหนึ่งเนี่ย เขาได้ไปทำกิจกรรมสอนวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเรือนจำอยู่แล้วก็
อืม
ค่ะ
อืม
เลยสอดตรงนี้เข้าไป
เออ
ชื่อว่าโครงการเรือนธรรมเรือนจำนะอันนี้
อืม
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่คนนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทางเรือนจำด้วยที่ให้โอกาสนักโทษ
อืม
อืม
ความจริงคนข้างในคนข้างนอกมันเท่ากัน
อืม
ทุกคนติดคุกเหมือนกันหมด
อืม
อืม
ติดคุกของสังสารวัฏเนี่ยแหละ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ติดคุกแห่งการวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งในท้ายเป็นคนที่เจ้าชู้เราจะนำธรรมะตรงนี้เนี่ยมามาบอกตัวเองยังไงมายับยั้งชั่งใจยังไงเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการติดต่อพบปะผู้คนเนี่ยโอ้โหแล้วสาวๆสมัยนี้เนี่ยนะคะเขาไม่ถือแล้ว
สุดยอด
เออ
คือถ้าถามว่าจะเอาธรรมข้อไหนมาเนี่ยอย่างเดียวเลยคืออย่านอกใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
อืม
อย่านอกใจตัวเอง
อื
พอไม่นอกใจตัวเองเนี่ยมันไม่ส่งออกแล้ว
อืม
เขามาจริงแต่อยู่ที่ว่าเราจะ
อืม
เราจะดูแลยังไงกับอีตรงนี้
ค่ะ
ว่าจะไม่ไปต่อความยาวสาวความยืดกับเขามันต้องมันต้องช็อตให้ได้ลงอ่ะคือต้องช็อตทันทีก็คือว่า พอมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาเนี่ยโอเคเขาอาจจะสเปคโอ้สวยหน้าตาดีชอบเหมือนกันน่ะแต่ว่าทำยังไงให้มันสั้นที่สุดความคิดเนี่ย ถ้าไม่ให้มันไปต่อก็คือ ต้องอย่านอกใจตัวเอง
อย่ามีนัดครั้งที่หนึ่ง ที่สองที่สามอะไรเงี้ยนะคือมันต้องแบบอย่านอกใจเองคืออย่าแม้แต่จะไปคิดละ
แต่มันจะตั้งมั่นได้นานไหมใช่ไหมฮะ
ใช่
เพราะจิตใจมันแปรเปลี่ยนตลอดนะครับถ้ายังไม่บรรลุถึงขั้นพระอรหันต์เนี่ยยังไงสติเราก็ไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีสติก็คือคุณหลง มันมีอยู่แค่นี้เองไม่มีสติรู้สึกตัวก็คือคุณหลงมันมีเขาเรียกว่าความเพลิดเพลิน
มันวูบมันวูบ
ใช่มีวูบ มีชั่วมีอารมณ์ชั่ววูบ
เออนั่นเรียกวูบ
มันเลยพระอาจารย์บอกว่าพอมีอารมณ์ชั่ววูบวูบนั้นเลยชั่ว ครับผม
<laughs> วูบนั้นเลยชั่ว
ครับ
เออครับดีดี
ชั่ววูบนะนี่รู้จักเขาชั่ววูบแล้วก็ชั่วคราวคือชั่วเป็นคราวคราวไม่ได้ชั่วถาวรแล้วก็ ชั่ววูบนี่คือไอ้วูบนั้นละชั่ว
ใช่ครับเพราะวูบนั่นแหละ
เพราะวูบนั่นแหละ
ไม่มีสตินั่นแหละ
ต้องวาบเหมือนอ้าย
ต้องวาบต้องวาบอืมต้องวาบ
วาบนี่คือแสงสว่างนะแสงสว่างวาบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหญิงก็บอกว่าจริงๆเรื่องอดีตเรื่องอะไรเขาไม่อยากพูดถึงสักเท่าไหร่หรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่กับวินาทีนี้อยู่กับปัจจุบันนี้ต่างหาก
อย่านอกใจตัวเองตรงนี้แหละ
อย่านอกใจตัวเอง
ค่ะเพราะว่าจะดีจะชั่วมันก็อยู่ตรงวินาทีนี้แหละจะคิดดีคิดไม่ดีก็อยู่ตรงตรงนี้แหละอีกทั้งมันก็เป็นจุดจบของอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณมากอุตส่าห์มาจากพิษณุโลกเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เรื่องราวของรายการธรรมในใจนะคะก็หมดเวลาลงแล้ว เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะก็มีคำถามเหมือนกัน
ว่า
ที่เกิดมาทำไมแหมน่าเบื่อหน่ายผลงานต่างๆนี้นะคะท่านก็อุตส่าห์ส่งมาให้เราอ่านก่อนเลยนะคะอ้าย
แต่คราวนี้ผมรู้ว่าอาจารย์ลืมนะส่งมาให้ผมวันหลังก็ได้ครับ
แบ่งๆกันอ่านแล้ว
แบ่งๆกันอ่านนะครับ
นั่นคือคำตอบว่าไม่ส่งให้
อ่าฮะรู้นะ
อาจารย์สนใจ ในเรื่องของธรรมะมานานแล้วนะคะ
เป็นอะไรที่ค่อยๆซึมซับเข้าไปตั้งแต่เรายังเด็กนะครับไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งอูหนังสือเล่มนี้นี่อายุสามสิบปีราคายี่สิบบาทแต่มีมูลค่ามหาศาลทางด้านจิตใจสำหรับผม
ประโยคไหนตรงไหนที่หนังสือเนี่ยที่มันสะกิดอาจารย์ทำให้อาจารย์รู้สึกแหมประทับใจ
อืม